พยายามเขียนเร็วๆที่อาจารย์บอกนะฮะอาจารย์สอนเนี่ยเอาไปใช้ได้ไหมใน writing
ใช้ได้เยอะครับก็จะมีพวกสำนวนต่างๆที่แบบออกมาจากหัวเลยก็เขียนได้เลยครับ
เขาเรียก นี่นะเขาอาจารย์สอนให้ collocation หรือ expression ต่างๆนะฮะอาจารย์สอนดีไหมมีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์ครับ
เพราะตอนนี้คอมโบกำลังนะครับร้อนระอุนะฮะกำลังคิดมากดียังไงอ่ะ
ก็มีสอนหลักการเขียนที่ดีอะครับ
ผมไม่สอนเหรอ เอาดูต่อ
ก็ ก็คือจะทำไงให้เขียนให้เคลียร์ครับแล้วก็
clear ถูกต้องนะ
ครับ แล้วก็มี organization ที่ดีอะครับ
ดีมากเลยนะฮะแต่บังเอิญเนี่ยจริงๆอยากให้เลยครับทุน10,000 บาทเนี่ยบังเอิญเนี่ยคุณพงศกรเป็นคนที่ครับ ใจเย็นๆนะฮะก็จบไปก่อนแล้วก็เลยไปสอบข้างหลังอะไรจบไปนานขนาดไหนจึงค่อยไปสอบนะ แต่ทุกคนดูหน้ามีรอยยิ้มหมดเลยนะครับนะฮะ
คิดว่าปีหนึ่งได้แล้วครับ
อ๋อจบปีหนึ่งก็ค่อยไปสอบเหรอว้าวเตรียมปีหนึ่งเลยเหรอ
ก็คือจริงๆไม่
โอเคจริงๆ ตอบอดทนเริ่มจะหมดแล้วนะ
คือจบแล้วก็ไม่ค่อยไม่ได้ทวนครับเพราะว่าเรียนยุ่งมากเลยครับ
อ๋อ เรียนอยู่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่จุฬาครับ
อ๋อคณะโบราณสถาน
คณะวิศวะครับ
เอ้าปีอะไรอ่ะ
ปีตอนนี้อยู่ปีสี่ครับ
ว้าวเก่งมากวิศวะอะไรครับ
วิศวะคอมพิวเตอร์ครับ
ว้าว the best นะ top notch นะโอเคนะครับแล้วหลังนั้นตัดสินใจไปสอบ
ครับเพราะว่าจะเรียนต่อครับถ้าไม่สอบตอนนี้ก็สอบไม่ทันแล้วครับ
โอเคนะครับ <laughs> ฟังแล้วไม่เลวนะ anyway นะภาพรวมนะครับก็ <laughs> ได้104 IBT เทียบเท่ากับ613คะแนนตบมือหน่อยครับ613คะแนนนะคนแรกตีไข่แตกนะครับข้อสอบ TOEFL IBT นะครับในนามของท่านประธานกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่นะครับ นี่นะมอบรางวัลนิดๆหน่อยๆนะฮะตัวก็ไปดูหนังโอ้โหสามใบนี้อาจารย์สอนอุตสาห์บรรจงนะติดสติ๊กเกอร์ให้เองนะครับฐานะเป็นนักเรียน writing นะฮะบวกกับอะไรครับ gift ตัวสามใบบวก gift voucher นะฮะจะพาเลยครับ เพื่อนและคนที่รู้ใจไปทานด้วยกันก็ได้นะครับนะตบมือให้คุณพงศกรหน่อยครับ รับมอบแล้วก็อีกสองสามคำถามจบละ มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับวิธีการเรียนการสอนให้ประสบความสำเร็จนี่ถือว่า extremely successful case เหตุผลก็คือเป็น TOEFL IBT นะฮะแต่ท่านที่ฟีลดูสมาธิแข็งมาก ยิ้มยิ้มเนี่ยแต่ข้างในนิ่งมากนะฮะit's a fluke ไม่ใช่ฟลุกนะฮะก็คืออะไรครับเขานิ่งมากนะเลยได้เนี่ยอยากจะมี suggestion สักสองสามข้อให้กับคุณไหมว่าจะมีวิธีการเรียนการสอนยังไงให้ประสบความสำเร็จแบบอยู่ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ เพราะอะไรครับ
ก็
IBT ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก่อนให้จะคุยนิดนึงก่อน เพราะ IBT นี่แรงกว่าเลยครับCBT อีกโอเคเขาเห็นปุ๊บเขาโอเคเลยนะจบละเราใช้ได้ 2 ปีก็รีบๆไปซะนะฮะโอ้ no no นี่มันไล่นะโอเคมีrecommendation หรือ suggestion บ้างไหม
suggestion ก็คือ
อันที่หนึ่ง
พยายามทำ part ที่ไม่ใช่ speaking ให้ได้เยอะๆครับ
ถูกต้องนี่คือ ไม่ได้ถูกก็คือทำหลักของคนที่ประสบความสำเร็จก็คือต้องเน้นจุดอะไรจุดแข็งเรานะเอาให้เต็มสุดๆเลยและที่สองครับ
ก็พยายามฝึก speaking ให้เยอะที่สุดนะครับ
ไม่เรียบง่ายแต่มีพลังนะครับ <laughs> ฝึก speaking โอเคมีอีกข้อหนึ่งไหมครับ
ก็
สูงสุดสู่สามัญนะก็คงถูกนะฮะ
ก็ช่วงก่อนสอบก็อ่านให้เต็มที่อะครับพยายามเต็มที่ก็จะได้เองครับ
ครับแล้วก็2 อาทิตย์ก่อนสอบทำไมครับ
สวดมนต์ครับ
สวดมนต์ถามจริงอยู่เชื่อไหมว่าพลังสมาธิมีส่วนช่วยในการทำข้อสอบได้สูงขนาดนี้
ครับก็ช่วยครับเพราะว่าทำให้เราไม่ใจลอยครับอืมครับ
นี่ไม่ใจลอยนะครับแล้วสุดท้ายก่อน